โอ้ถ้าเมื่อกี้ไอ้โจ้ไม่พังก็ต้องลุ้นกับยันป้ายนะ โอ้โห เอาละครับมาแล้วเซะมอกรุงเทพไอ้รูปหล่อ เจอด็อกเตอร์เลสซิ่งครับ ด็อกเตอร์เลสซิ่ง เดินเวลาแล้วนะครับสองนาทีให้บังเซะนะครับถ้าสองนาทีไม่มาก็แพ้บายไปนะครับอาร์มคลองเตย
เจอรถกันเลย
ด็อกเตอร์เลสซิ่ง ใครก็ไม่รู้ด็อกเตอร์เลสซิ่ง
เจอ จังเลยที่ดาว
น่าจะบาย
ไปรถเจอชักโมมันทั่วให้มัน
ขอต้อนรับเสียกออะไรแต่งด้วยนะฮะ แล้วเราไปถึงอาร์มคลองเตย นะครับช่างกอกับเต้าหู้เตรียมพร้อมนะครับพอดูแล้วด็อกเตอร์ น่าจะติดภารกิจพบแพทย์อยู่
เต้ได้ก็จะได้ไปแล้ว
ตอนนี้ประชากรหนาแน่นมากครับ น่าจะไม่ทันช่างเซจะวิ่งไหมครับถ้าได้บายวิ่งไหมฮะ วิ่งหรือไม่วิ่งถ้าวิ่งก็เชิญ โอเค
รู้จักเลย
ไม่พอเอาไว้ทอนเหลืออยู่สามร้อยห้าสิบ
มีอยู่ข้างหน้ารถของที่อ่ะมันตะพกมาบ่
สาบานให้ตายถุย
ดี
อืมไอ้สัส ต่อไปจะเป็นช่างกรหนึ่งหกแปดครับชกกับเต้าหู้แปดริ้วอาเฮืออาเฮือ
อ๋อ
เออ
โอ้
โอ้โหไปวันแจ้งเลยล่ะ
รักกันอย่างเงี้ยดี
ตีไปต้องไปต้องอยากเกิดแกงเตะไง
เออเคยชนะ
เอาได้ไงกอมายังรถอ่ะ
แต่เขาบ้านเองแบบ
อืม
อ้าวไม่ลงเหรอ
เดี๋ยวไปเทรถตุงมุนไปดู
อ้าว
เออ แต่ความเรียบร้อยไม่แจ้งเจ้
อืม ช่างก่อนผมชอบเป็นบ้านแจ้งด้วย
เขาบอกว่าลูกไง ลูกแม่ลูกแม่ใคร
เนี่ย
เออ เธอบอกว่าไง เออ
เออ
เธอเฮียนะ นะ
ช่างกอบอกว่ารักกันก็เลยไม่อยากแข่งนะยอมแพ้ให้เต้าหู้ไปเพราะฉะนั้นเต้าหู้ก็จะชนะบายช่างกอไปนะครับ
เรื่องเสียติด
คู่ต่อไปเอารถเข้ามาเลยครับ First Away บาย
เดี๋ยว
พวกกัน
พลังเด็กปั๊ม
พวกกันไม่แข่ง
เจอกับช่างฟัดพระประแดงบายบังเทวดา
แบบว่าเออยอมยอมถูกกัน
มาแล้วพลังพล
แค่ยอมเอานั่นนะโอ้โห
อ้าวโอ๊ต
เดี๋ยวโอ้โห
อืมเออตรงที่เนี่ย
นะ
ตรงก็แคบนะ
เป็นไง
จังเลยใช่ไหม เห็นที่รถรถเชบ้านเลยเห็นใคร
อืมเออ จริงบ่
งง อย่างนู้นที่
First Away บายเด็กปั๊มนะครับจะอยู่ track A
ถ้าได้
เจอกับช่างฟัดพระประแดงบังเทวดาอยู่ใน
ถ้าไปในไลฟ์สดนะไลฟ์สดติ๊กต็อกเนาะ
track B ครับ
เออมันมีขึ้น
เชิญเลยครับ
รอยขึ้น
ที่ต้องมือตีพองเสร็จใช่ไหม เสร็จแล้วแรงตัว
นี่แสดงว่าความสมบูรณ์รถบังเซนั้นพร้อมมาก
อืม
นะวิ่งคันเดียวก็วิ่งนะครับไม่กลัวนะฮะนี่แสดงว่าความสมบูรณ์นั้นค่อนข้างที่จะพร้อมมากนี่ฮะ
แรงตัว
วิ่งเข้าเส้นแบบสบายๆครับ
อะไรในมันเจม
ระยะเต็มหกร้อยเมตรด้วยฮะ คู่ต่อไปครับเต้าหู้แปดริ้วชนะผ่านช่างกรหกแปดช็อปนะครับ